ข้อที่4ข้อที่4หน้าตาเป็นเงี้ยครับเขาถามว่า x มีค่าเท่าไหร่ x มีค่าเท่าไหร่ อันเนี้ย ถ้าวิธีทำอ่ะ ทำไงดี สังเกตก่อนว่าจริงๆแล้วมันมีสภาพกี่ตัว มีเหมือนกันเห็นเปล่า absolute x ลบ2อ่ะ2ตัวแล้วก็ absolute x ลบ3 2ตัวเห็นปะ อ่าฮะ เราสามารถเปลี่ยน ไอเนี่ยให้เป็น ตัวแปรอื่นได้อะ เช่น a กับ b อะไรเงี้ย แล้วก็พยายามแยกตัวประกอบนะฮะ พยายามแยกตัวประกอบอ่ะ เราก็จะได้ค่า a กับ b มาพอได้ค่า a กับ b มาแล้วอ่ะ เสร็จแล้วก็ แทนคืน ใช่ป่ะแทนเข้าไปว่า a คืออะไร x ลบ2 b เป็น x ลบ3อะไรเงี้ยก็จะหาค่าได้ นะครับ
ก็เลยนะเนี่ย
จริงๆโจทย์มันยังไม่ครบนะโจทย์มันต้องเขียนว่าจงหาผลบวกทำไมโจทย์ชุดนี้หายไปหมดเลย จงหา ผล บวก ของ คำตอบ ทั้งหมด นะครับ คือมันอาจจะมีหลายคำตอบโอเคไหม อาจจะมี x ที่ เป็นหลายค่า จงหาผลบวกของคำตอบทั้งหมด เพราะว่าถ้าไม่เขียนอันนี้นะแล้วมันมี x ค่าเดียวนะวิธีทำโจทย์ข้อนี้คือง่ายมากเลยเอาช้อยเข้าไปแทน <laughs> โอเคป่ะ เอาช้อยเข้าไปแทน ถูกไหม ถูกไหม แต่ถ้าเกิดว่าให้ ถ้าบอกว่ามันมีหลายคำตอบมันอาจจะแบบเป็น4เป็น5เป็น7สมมุติเป็น3คำตอบเงี้ยจงหาผลบวกของคำตอบทั้งหมดอะไรเงี้ย มันจะแทนค่าไม่ได้ นะครับเนื่องจากนี้เป็นโจทย์ข้อสอบม.ปลายแล้วอ่ะเพราะนั้น จะเอาช้อยไปแทนเนี่ยมันก็ดูถูกปัญญาเราไปหน่อยนะ ต้องคิดนะฮะต้องคิด อันนี้โจทย์ไม่ครบนะต้องเติมว่าจงหาผลบวกของคำตอบทั้งหมดด้วยอ่ะทำ ถูกไหมจัดรูปอย่างเงี้ย ได้ไอเดียยัง
หนึ่งตัวร่วม ดึงบี
อือฮึ
หนึ่งแปด
ย่าแล้วเห็นอะไรไหมดึงตัวร่วมอีกรอบหนึ่ง
อืม
เจ๋งเปล่า ถูกไหมประเภทนี้เราเคยทำแล้วใช่เปล่า เราก็บอกได้ว่า a เท่ากับ5แล้วก็ b เท่ากับลบ8ถูกไหม อ่ะไม่น่ารีบทำเลยเท่ากับเฉลย เมื่อกี้พี่ถึงขั้นนี้ใช่ไหม พี่ได้ a เป็น5 b เป็นลบ8ถูกป่ะ นะฮะ a เป็น5 b เป็นลบ8ซึ่งเราจะพบว่า b เป็นลบ8อ่ะใช้ไม่ได้ เนื่องจากว่าแค่ absolute b อ่ะ b ต้องเป็นบวกเสมอ เห็นไหม b เป็นลบ8ใช้ไม่ได้
อืม
เหลือ a เป็น5อย่างเดียวมา พี่ก็จะได้ว่า x ลบ2 absolute เนี้ยมีค่าเท่ากับ5เห็นไหม ความหมายเนี้ยคือต้องใช้นิยามเนาะ เท่ากับว่า x ลบ2เท่ากับ5 x ลบ2เท่ากับ5และ x ลบ2เท่ากับลบ5ถูกป่ะถูกป่ะ คือนิยาม absolute ต้องมี2ค่าถูกไหมฮะ ถ้า x ลบ2เท่ากับ5 x เป็น7ถ้า x ลบ2เป็นลบ5 x เป็นลบ3 7กับลบ3รวมกัน เพราะฉะนั้น ผลรวมใช่ไหม นะย่อนะ เพราะนั้นผลรวม ก็เท่ากับ7บวกกับลบ3คำตอบก็คือ4ครับผมจบ ตอบ4ข้อนี้ตอบ4คิดเนี่ยได้ลบ6 <laughs> คิดผิดตรงไหนคิดอย่างนี้หรือเปล่า คิดวิธีเดียวกันเหรอหรือ
ไม่ได้ตัด -8ค่ะ
ผิดตรงลบ8อ่ะอ๋อไม่ได้ตัดทิ้งใช่ไหม แล้วเอาไปคิดด้วยเหรอ แล้วคิดยังไงอ่ะตอนเป็นลบ8คิดยังไง
อืม
ก็คิดแยกสองขาอย่างนี้ใช่ป่ะ
ก็ ลบแปดแปด สามหกแปด
อ่าฮะก็จะได้อีก2ตัวถือว่าเอาทุกตัวมาบวกกันใช่ป่ะ ซึ่งมันต้องตัดตั้งแต่แรกแล้วว่า-8ใช้ไม่ได้เพราะว่าค่าสมบูรณ์ถอดออกมาต้องเป็นบวกเสมอ
อืม
โอเค
อืม
ดีจะได้รู้ไว้ว่าผิดตรงนี้